สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่าน ไปเยอะ เดี๋ยว วันนี้ครับเสี่ยคริสจะได้ลงงานแล้วฮะรถเกี่ยว ถือว่าเป็นงานแรกครับ เดี๋ยวรอเสี่ยคริสมาก่อนนะ
ไม่เคยขึ้นหรอกนะเทเลอร์ใหญ่
ให้เสี่ยคริสขึ้นก่อนขนาดเสี่ยคริสขึ้นยังเอเอเอเลยอะ
ไม่เคยขึ้นหรอกเคยขึ้นแต่เทเลอร์น้อย ปล่อยให้เจ้าของเขาตัวหนักสิ
ไล่ตัวมือบอลจรูด เลย อีก ไอ้เย้ย เดินหน้าอีก เดินหน้าให้ขามลงอีก วิทย์ เดินหน้าให้ขาลงอีก กว่าเดิมครับกว่าเดิมขอก่อน ไปเมื่อวานครับได้สติ๊กเกอร์มา2 อันนะสุดจัดฮะ วิทย์ เกลือ ว่าจะอื่นจะให้2-3 อันแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เอาหนู อูชายใหญ่อูชายใหญ่ก็
ใส่อันนี้หน่อยดิ
โน้ยอ่ะคนละขอได้อ่ะ ลืมเอาออกเอาเมื่อวาน ไม่ ขอเมื่อวานนึงว่าเอาอีกไหม เสียดายนะแม่เป็นปิดประตูแล้ว
ไหน มีอะไรบ้าง
ผู้ชายใหญ่
ชายใหญ่
เอารถมาโชว์ทั้ง3 คันมีแต่รถอะไรนี่แหละสีอย่างเงี้ยแหละ สีไทยเทีย
นี่นะ
ชายใหญ่ทำสติ๊กเกอร์
เจ๊อย่างเยอะเนาะไม่ได้คอเนาะ
อือแจ๋ว
มีแต่คนเชะ
สติ๊กเกอร์สาว
เพิ่งได้ขึ้นรถเกี่ยวนะครับปีนี้ นี่ กระเดิดเดิด สู้ ตัวไปเมื่อวานคุ้มอยู่ฮะได้ติ๊กเกอร์มา2 อัน
เนี่ยพี่เราแล้วไม่มีหรอ เราขับเองเสียว เสียว
เสียดายไม่ได้ขอมาเยอะเนาะ
ยางมันไม่เท่ากันใช่ไหมนั่นน่ะ
ไม่เจก
นั่นแหละ เคยเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแล้ว มีลมไหมนั่นน่ะ ระเบิดไปสองอันอ่ะอันนี้ไปเอาได้ของยางช่างเอี่ยวมาเปลี่ยน อะไรหลุด
ถ้าเปิดแล้วหล่นเกียร์ <coughs>
เฮ้ยน็อตอะไรหลุดมา
นอที่ขันอันนี้เลยพวกขัน
ตกไหม ตรงไหน
โอ้
เราไอ้นี่เลย
สายลุยครับจะได้ลงแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดู DC 70ครับ2 คัน อยู่ที่เดิมเลย
ที่เดิม โอ้เข้าไปลึก ไกลปะ
วิทย์ ที่เดิมไหม
ไหน
ที่เราไปวันนั้นไหม
ออกไป แต่วิ่งตรงไปอ่ะ
ที่เดิม
ที่เดิมไหม ที่เข้า
ที่เดิมมันอยู่ในคลองเนาะ
อันนี้มันไปตรงไหน
ที่เกี่ยวอ่ะที่พี่แม็กไปเกี่ยวอ่ะ
อันนี้มันออกไปข้างนอกเลยเนาะไปนู่นลึกอ่ะ แบบซอยอนามัยก็ตรง ไปจนนู่นเลย
ไม่จำเคยไปจำ ไปต้องมาถึงศาลา มันมีศาลากลางบ้านอ่ะข้างใน แล้วก็ปีซอยเข้า
จะก็ไม่มีเรียนบ่
มีไปแก้ไอ เป็นไอ
<laughs> ไม่มันมีอีกอูหนึ่งอ่ะมันเอารถมา2 คันสวยเหมือนกัน
แต่มรดก
ชื่ออูอะไร ออกเดินทางแล้ว โชคดีมีชัย <laughs> งานแรกครับเป็นยังไงฮะ วันนั้นพี่ตะเกี่ยว2 วันเลยนะ <laughs> สูงมากครับใส่รถเกี่ยวไปนะ ระวังด้วยสิคิด
เออว่านี่
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ